ลิงลพบุรี
พูดถึงเรื่องลิงต้องนึกถึงลพบุรีเพราะตอนนี้เนี่ยเป็นปัญหาเขาเรียกว่าระดับชาติแล้วนะ
นั่นนะ ใช่ครับ
ที่ทุกคนเนี่ยกำลังโฟกัสที่ลิงลพบุรีว่าจะมีการจัดการอะไรกันบ้าง
ตอนนี้ก็เริ่มมีการจัดการแล้วนะครับแล้วก็มีการเยียวยาผู้บาดเจ็บนะครับจากลิงที่ทำร้ายคนนะครับทุกภาคส่วนครับก็ได้มีการบูรณาการความร่วมมือเยียวยาผู้บาดเจ็บและแก้ไขปัญหาลิงเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลิงทำร้ายคนซ้ำอีกครับ
ครับ
จากกรณีที่นางสาวอริกันตากายาสินเมธานะครับซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บจากการถูกลิงทำร้ายจนสะบ้าหัวเข่าข้างซ้ายหลุดและมีอาการปวดร้าวไปถึงสะโพกครับเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาครับซึ่งนายอัมพลอังคภากรกุล อังคภากรนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบหมายให้นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีลงพื้นที่ครับพบปะพูดคุยแล้วก็ได้มอบกระเช้าพร้อมเงินจำนวนหนึ่งให้กับนางสาวอริกันตากายาสินเมธาครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจพร้อมทั้งได้ประสานแพทย์หญิงนุชรินทร์อักษรดีผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชนะครับให้การช่วยเหลือและก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ครับนายสุทธิพงษ์แกมทับทิมผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรีครับและนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายรัชพลเกียรติวินัยสกุลนายกเทศมนตรีตำบลถนนใหญ่แล้วก็ข้าราชการเจ้าหน้าที่ครับเทศบาลถนนใหญ่เข้าเยี่ยมผู้บาดเจ็บครับก็มีการสอบถามอาการบาดเจ็บพร้อมทั้งได้นำกระเช้าเข้ามาเยี่ยมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจทั้งนี้เองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เทศบาลดูแลเรื่องไฟครับ ในพื้นที่เขตเมืองเก่าติดตั้งให้มีความสว่างมากขึ้นครับเพราะว่าเนื่องจากผู้เสียหายเนี่ยแจ้งว่ามืดมากเลยทำให้ไม่ทันเห็นสังเกตนะฮะลิงที่เข้ามาแย่งสิ่งของครับ
ครับล่าสุดนี้นะครับทางด้านของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับสั่งการด่วนครับให้ออกระเบียบที่สามารถจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยากรณีประชาชนถูกลิงทำร้ายได้นะครับสั่งการให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกำหนดแนวทางครับในการแก้ไขปัญหาโดยการเพิ่มให้ลิงเป็นชนิดสัตว์ป่าที่สามารถจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบเหตุได้นะครับตามหลักเกณฑ์การจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสัตว์ป่าทำร้ายซึ่งเดิมครับกำหนดให้จ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาได้เฉพาะกรณีที่ถูกช้างป่าและกระทิงทำร้ายเพื่อให้สามารถนำเงินอนุรักษ์สัตว์ป่ามาช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ถูกลิงทำร้ายร่างกายบาดเจ็บนะครับสำหรับหลักเกณฑ์การช่วยเหลือเยียวยาครับกรณีที่ถูกสัตว์ป่าดังกล่าวข้างต้นทำร้ายหากเสียชีวิตหรือทุพพลภาพจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาจำนวน 100,000 บาทกรณีบาดเจ็บให้จ่ายตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 30,000 บาทกรณีจ่ายค่าเสียโอกาสในการทำงานวันละ 300 บาทไม่เกิน 180 วันตามความเห็นแพทย์ทั้งนี้นะครับก็ได้มีการสั่งการให้สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าดำเนินการโดยเร่งด่วนเลยนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะคุณ